ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกหวังรวยอีกแล้วนะ เฮ้ยมันก็มาแล้วครับเกมใหม่ของค่าย พี จี นะเบิร์ด Battleground Royale ท่านผู้ชม ว้าเป็นเกมแนวยิงปืนหรือว่าคล้ายๆกับโดดร่มนั่นเอง มาก็เป็นครั้งแรกของเราที่ได้เข้ามาเล่นนะครับท่านผู้ชม มาลองดูเกมใหม่ดูว่าจะเป็นยังไงอันนี้เราก็เหมือนกับเรามาเล่นให้ดูนะท่านผู้ชมนะ ไม่นะไม่ทำตามนะ แต่ถ้าท่านใดอยากเล่นก็ใต้คลิปนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ดูกันว่าจะมาหรือจะปังหรือจะอะไรยังไงก็มาดูกันนะท่านผู้ชม มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวรู้แล้วอืมปึ๊บอืม ไม่ค่อยมาเท่าไหร่นะท่านผู้ชม ไปได้เลิกเอาจริงเอาจังแล้วเพิ่มเบ็ดซะหน่อยป้าบให้ บ่อะไรยังไงครับพี่น้องจัดจัดอย่างเดียวฮะ โป้งเข้าไป โป้งเข้าไปโอ้ยกระสุนมาเป็นแถบ มีก็จะตัวจ่ายรายจ่ายของมันก็จะ ขอแค่มี ในสามช่องนะท่านผู้ชมขึ้นไปก็ไม่จะรายอะไรก็จ่ายหมด เป็นเกมแนวคอมโบอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชม แตกแล้วหล่นแตกแล้วหล่น ตัว scatter ของเขาก็จะเป็นไอ้สีส้มๆอ่ะเครื่องบินเออนี่เห็นไหม ตัวตัวแพงก็น่าจะเป็นตัวผู้ชายตัวผู้หญิง ตัวผู้ชายน่าจะแพงสุดท่านผู้ชมแล้วก็ลงมาตัวผู้หญิงลงมาก็กล่องปฐมพยาบาล มาเป็นปืนแล้วก็ก็เป็นกระสุนนะท่านผู้ชมแล้วก็ตามด้วยตัวอักษร จะประมาณนี้แหละโอ้ นี่เนี่ยเนี่ยได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้วมามาอืมมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม scatter น่าจะสามตัวนะเข้าที่เกมอ้าวมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งว้ายสี่ตัวเลยท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้ เอาเหลืองเอาเหลืองนะ มาแบบ ฟุกๆเลยเอ้ยฟรีเกมเขาจะเป็น ปึ๊บอ๋อ อ๋อนี่อ๋ออ๋อนี่คือไม่รู้นะ อ๋ออ๋อนี่คือรู้อยู่ท่านผู้ชมมันจะเป็นคล้ายๆว่าเออล็อกปึ๊บตัวผู้หญิงจะเป็นตัว วาย ถ้ามีตัวผู้หญิงหล่นลงมาก็จะเป็นตัว วาย ให้ท่านผู้ชมนี่ปึ๊บกล่องผสมพยาบาลหล่นลงมาปึ๊บเห็นไหมก็จะเป็นตัว วาย ให้ แต่มันโคตรเกลือไอ้เหี้ยมันไม่จ่ายเลยอ่ะเออตัวผู้ชายปั๊บมาตัวผู้ชายปังๆโป้งเข้าไป แล้วไอ้ตัวแล้วอยู่ตรงกลางก็จะไม่หายนะท่านผู้ชมถึงจะแตกไปแล้วก็ไม่หาย ก็ยังจะคอรอคอยตัวอื่นลงมาปึ๊บที่เหมือนที่เป็นกล่องกระสุนเหมือนกันลงมาอย่างเงี้ยเออ เออพอจะเข้าใจนะท่านผู้ชมนะผมก็พอจะเข้าใจอยู่แต่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ โอ้แล้วเหลือจะเชื่อเลยฮะ โอ้เหลือสี่ละเหลือสามแล้ว มาตัวผู้หญิงโอ้โห ก็เลยเหลือจะเชื่อเนี่ย แม่งโคตรเกลือเหี้ยเออเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ปั๊บลงมาโอ้โห โป๊บเข้าให้โอ้ยตายพี่น้องตายนะนี่ โอ้เดี๋ยวตายเรียบร้อยครับป้าตัว เรียบร้อยครับ อืมกว่าจะเข้าให้โอ้สามสิบห้าบาทพอนะพอนะ กระเบสองบาท เหลือจะเชื่อเลยฮะโอ้โห ไอชิบหายไปวอดกองไม่บ้านโอ้ยังบ่มาอีก โอ้ตายแน่นี่ โอ้ขอให้ บอกไป ยังคงรอต่อไปฮะท่านผู้ชม หรือจะเชื่ออะไรฟรีเกม ปั๊บมาแล้วก็ เริ่มหดหายแล้วฮะ ไม่ขออะไรมากนะขอแค่อย่าขาดทุนอีกก็พอเถอะโอ้ตายไหม ไปแบบซาซ่าอยู่ท่านผู้ชมมาเลย ไปแบบเร็วๆพอพิษซาซ่าพนันมันซาแล้ว โป้งก็ให้ โป้งก็ให้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาดิครับ โป้งให้โอ้โหเหมือนหน้าจอเลยพี่น้องปื๊ดตัว เอาเหลืองเอาเหลืองเมื่อกี้โอ้ โอ้เหมือนหน้าจอเลยว่ะ โอ้ยอุ้ยท่านผู้ชมถ้าในฟรีเกมเป็นเหมือนเมื่อกี้นะโอ้โหเอาเรื่องเลยกูว่าอุ้ย เอาข้างนอกยังมีเหรอ เอ้ย เอาไหลไหลเฉยเอาไหล เอาไหล เอาไหล ปืน ปืน โอ้โหปืนไม่มาโอ้แต่ข้างข้างนอกยังมีนะผู้ชม ข้างนอกก็ยังมีมีมาเป็นมีมาเป็นบางครั้งบางคราวนะผู้ชม เฮ้ยถือว่าดีนะถือว่าดีนะกับเกมนี้ ก็ยังมีให้ได้ให้ได้ลุ้นอ่ะเอออย่างอย่างน้อยก็ยังมีไอ้นี่มาให้ลุ้น แต่ก็เกลือนะผู้ชม ดูมันจ่ายโอ้โห แล้วเหลือจะเชื่อเลยฮะ เนี่ย ดูมันจ่ายดูมันจ่ายเห็นไหมโอ้โห ทำกูได้นะเนี่ย โป้งให้โป้งก็ให้ มา ลุ้นปาบมาปืนมาสวยปืนมาโป้งเขาให้ ปืนมาโป้งเขาให้ ปืนยังมาโป้งเขาให้อืมอืมน่าจะมา เฮ้ยได้การได้การเลยได้การอยู่ ปั๊บ เปิบมา แต่รู้สึกว่ามันมันจ่ายแบบฟรีเกินนะท่านผู้ชม ในข้างนอกเนี่ยมันจ่ายถึงจะจ่ายนี่เขาก็ยังฟรีๆนะดูดูทรงละ แบบทำให้กูขาดทุนอะยังไงยังไงเลยเขาเลยจ่ายฟรี กูฟรีเนี่ย ดูดู เนี่ยมันก็ไม่ไหลไหม โอ้โหแม่งจ่ายน้อยจัดเนี่ยเขา มาดิมาลุ้นกับมือกูเองนี่มา โป้งเขาให้ โป้งเขาให้ โอ้ยตัวผู้ชายน่าจะมาช่องที่สามสวยเวอร์ มาห้าสิบครั้ง แอบซาซ่าพี่น้อง สิมานปะ สิปังปะ ดูห้าสิบครั้งนี่เราจะได้อะไรจากมันนะท่านผู้ชม แล้วก็เงียบไปเลยท่านผู้ชม เออ ยิงอย่างเดียวโปร่งเข้าไป อืมพลละพลยิงกูนี่ก็ยิงอยู่เลย มันก็ยังมีแบบเออเกมก็เป็นน่าเล่นนะท่านผู้ชมนะเห็นมันก็จะมีแบบเอฟเฟกต์อะไรปืนยิงได้ไหมโป้งเข้าไป โอ้มันยังเอาอะโป้งเขาอีกเห็นไหม เออก็ทำมาดีนะ คล้ายๆเกมมันแบบหน้าเกมเหมือนกับเกม Free Fire นะท่านผู้ชม ฉบับ ฉบับเกมนะท่านผู้ชมอย่างดี ถือว่าน่าเล่นเป็นอีกเกมหนึ่งนะท่านผู้ชมน่าเล่นน่าเล่น แล้วก็น่าจะเกลือด้วยแหละ ดูทรงอะไรเฮ้ย โป้งให้แต่ถ้าเหมือนกับทรงที่มันถ้ามีตัวคูณเยอะๆนะถ้ามันจ่ายแบบไหลอ่ะก็ ก็ดีนะท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจ แต่วันนี้มันมันจะต้อนรับกูแบบอบอุ่นแบบไหนก็ไม่รู้นะ โอ้โห ยังเกลือพี่น้อง เอาเร็วกู จาก หลักร้อยนะ นี่ก็มาอยู่หลักสิบแล้ว กลับมาอยู่จุดเดิม เพิ่มเติมคือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ นี่ถือว่าเรามากับทุนน้อยๆนะท่านผู้ชมผมเลื่อนไปเจอพอดีเฮ้ยเกมใหม่วะประมาณนี้ ก็เลยกดเข้ามาดูลองเล่นดู จะแตกไม่แตกเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนึงนะท่านผู้ชมอันนี้คือแบบเราเข้ามา survey ดู เผื่อจะปังนะ ป้าบให้ สำหรับนี้ไม่ work หมดแผงไปดิโอ้โห เอาดิครับเอามาดิครับก็มาดิครับ หมดแผงไปอีกหนึ่งที เอาเรื่องว่ะ แต่มันมันจ่ายแบบหมดแผงดีนะท่านผู้ชมนะแต่ถ้า bet ดังๆตัวคูณมากๆนี่น่าจะเอาเรื่อง นี่ผมมากับทุนน้อยๆไม่ได้มาหวังกำไรอะไรมากมายขอแค่มีกำไรออกไปแต่ถ้าไม่มีก็ค่อยกลับมาแก้มือนะเพราะผมมากับทุนน้อยจริงเนี่ย โป้งก็ให้ สวัสดีครับอือหือ เมื่อกี้ยังเอาอ่ะ ปั๊บ จะรอดจะร่วง ขึ้นอยู่กับเจ้าแล้วไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้อีกเช่นเคยนะผมว่าเนี่ย โอ้โหแม่งยังเกลือเลยวะ มาแบบเร็วๆเลยกดเองมาเอาเงี้ยกล่องปฐมพยาบาลปุ๊บให้โป้งสวย โป้งสวย เอิบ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 นานเอาแล้วครับเอาแล้วเล่นกูแล้วไอ้แม่ย้อย <laughs> เริ่ม มาแบบ งงๆแล้ว แม่งลุ้นจนง่วงนอนไหนเหี้ย โป๊กให้ เตียงให้ เปียงให้ โอ้ยสวยโอ้ยกล่องปืนเอ้ยกล่องปืนหาอะไรกล่องกระสุนเออ เอ้ยรวมมาแล้วกูเนี่ยตอนเนี้ย เออมา เออมา อือหือกูจะรอดหรือจะร่วงในเหี้ยเอ้ยไกลแล้วไกลแล้ว โอ้โห ไม่น่ารอดแล้วท่านผู้ชมโอ้ยตายโอ้ยตายอุ้ยได้ลุ้นได้ลุ้นมา มาเผื่อพริกเผื่อมีพริกมีพริกมีเกลือปึ๊บปึ๊บมีแต่เกลือไอสัตว์พริกไม่มี โอ้โห ก็ถือว่าเปิดฉากได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะท่านผู้ชม มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยขอปาฏิหาริย์ได้ไหม โอ้โหกูเหลือจะเชื่อเลยฮะ เงียบกริบเลย โอ้โหมายังมาอยู่อืมแต่ไม่น่ารอดนะท่านผู้ชม โอ้โหโดนอีกแล้วกูเกมกับเกมใหม่เนี่ย โอ้ ย โอ้ก็ให้ ก็เรียบร้อยท่านผู้ชมโอ้ย ให้กลับมาแก้มือแล้วกันเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชม ขอขอบคุณและสวัสดีครับ